เขาจะไม่ให้เราควักเงินออกจ่ายใดๆทั้งสิ้นดูเหมือนจริงจังดูเวอร์วังนะคะของการส่งเงินนะคะ
เลยนะจะ มีเรื่องของผู้
หลายๆคนบอกว่าพี่มีเรื่องนี้สำคัญมากสุดท้ายก็มารู้ทีหลังว่าหนุ่มดูไบที่ตัวเองพูดถึงเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนดูไบจริงๆนะคะ
นะคะนะ
เป็นคนที่ต้องควักเร็วนะคะ
แต่ว่า
เป็นพ่อบุญทุ่ม สวัสดีค่ะทุกๆคนในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ค่อนข้างจะ <laughs> แหวกแนวไปนิดนึงนะคะ เป็นเรื่องราวของใครสักคนหนึ่งนะสาวไทยที่กำลังเดทกับหนุ่มตะวันออกกลางหนุ่มอาหรับแบบนี้นะคะ มีอะไรบ้างที่ควรจะรู้นะ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่มิเองก็ได้ request ได้รับ request นะคะ ให้มาบอกเล่าเรื่องนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาพี่มิเองก็ไม่คิดว่าจะได้หยิบยกหัวข้อนี้มาทำคลิปนะคะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มมี ข้อความมาในทาง inbox นะคะ เป็นสาวไทยที่พูดคุยกับหนุ่มตะวันออกกลาง แล้วก็พบเจอประสบการณ์ที่เฮ้ยมันใช่หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ พี่มิเองก็ไม่อยากจะให้ใครตกเป็นมิจฉาชีพ พี่มิเองก็ไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อทางความรู้สึกของใครนะคะ หรือว่ารุนแรงไปกว่านั้นก็คือการแบบถูกหลอกนะคะ เจอมิจฉาชีพอะไรแบบนี้เนาะ พี่มิก็เลยคิดว่าอืมน่าจะหยิบยกเอามาพูดคุยกันดูนะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าข้อมูลในคลิปนี้เนี่ยพี่มิบอกเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ ที่เคยใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศกาตาร์เป็นเวลา สิบสี่ ปีนะคะ แล้วก็มีสอบถามเพื่อนๆด้วยนะคะ กับข้อมูลต่างๆที่ได้มาเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพี่มิไปบินเพื่อนร่วมงานนะคะ กับเพื่อนๆเวลาพูดคุยกัน เราก็มองเห็นก็เก็บประสบการณ์จากตรงนี้ หากใครที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันไป หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะคะ ก่อนหน้านี้มีน้องที่พี่มิรู้จักกันนะคะ เขาก็มาบอกเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยพูดคุยกับหนุ่มดูไบอยู่นะ แต่ว่าเวลาที่เปิดกล้องวิดีโอเนี่ยเราเปิดแค่คนเดียว แล้วผู้ชายไม่เปิดกล้อง เขาบอกว่ามันเป็นระบบนะคะ เขาบล็อกและอีกคำถามหนึ่งที่พี่มิได้รับใน inbox นะคะ สอบถามมาว่าพี่มิที่ประเทศกาตาร์เนี่ยส่งเงินกลับมาไทยยังไง เขาไม่มี Western Union หรอ แล้วพี่มิส่งเงินกลับที่บ้านยังไงตอนที่อยู่ที่ประเทศกาตาร์อันนี้เป็นแค่เพียงบางส่วนนะคะที่พี่มิหยิบยกขึ้นมานะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าการส่งเงินจากกาตาร์มาไทยเนี่ยส่งได้นะคะ มี Western Union ด้วยส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้พี่มิไม่ได้สนับสนุนให้ไปขอเงินใครหรือว่าแบบอะไรทำนองนี้เนาะแต่ว่าเราต้องรู้ทันเขานิดนึงอะค่ะว่าเฮ้ยมันส่งเงินได้นะ จากกาตาร์มาไทย ในอีกกรณีหนึ่งน้องที่บอกว่าพี่มิหนูเปิดกล้องได้แต่แฟนนะคะ ไม่เปิดกล้องในกรณีนี้บอกได้เลยว่า ถ้าเขาบล็อกจริงๆอ่ะมันก็ต้องบล็อกทั้งสองฝ่ายเนาะโทรหากันไม่ได้เลยนะคะ แต่นี่เราเปิดกล้องแค่คนเดียวอ่ะในขณะที่ผู้ชายฝั่งนู้นเขาไม่ได้เปิดกล้องอืมก็น่าคิดนะคะ วันนี้มีทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ที่พี่มิจะมาสรุปให้ฟังกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่คิดว่าเราจะต้องรู้นะคะ ถ้าเราจะเดทหนุ่มอาหรับนะ อันแรกเลยเนี่ยนะคะ อย่างเช่นกรณีเมื่อกี้ที่บอกว่าเฮ้ยคุยกับหนุ่มดูไบอยู่ พี่มิจะแนะนำว่าให้สอบถามเขาด้วยนะคะ ว่าเป็นคนดูไบจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ที่ดูไบ อันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ ที่ประเทศอาหรับอะค่ะจะมีคนต่างชาติเข้ามาอยู่เยอะแยะหลายสัญชาติเลย ในกรณีของน้องคนนี้นะคะ สุดท้ายก็มารู้ทีหลังว่าหนุ่มดูไบที่ตัวเองพูดถึงเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนดูไบจริงๆนะคะ แต่ว่าเป็นหนุ่มที่มาจากประเทศที่เขาลี้ภัยอะค่ะ แล้วก็มาอาศัยอยู่ในดูไบ อันนี้พี่มิไม่ได้พูดในเชิงที่จะไป ดูถูกสัญชาติอะไรนะคะแต่ก็เป็นคำแนะนำที่บอกว่าเวลาที่เราคุยกับใครสักคนหนึ่งเราก็ควรจะรู้เนาะว่าเขาเป็นคนที่ไหนเป็นคนชาติอะไรค่ะพี่มิคิดว่าถ้าเราพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยนะคะเขาจริงใจเขาก็ต้องบอกความจริงกับเราเนาะข้อสองนะคะจากกรณีเมื่อกี้เหมือนกันนะที่บอกว่าวิดีโอคอลมันบล็อกใช้ไม่ได้แล้วเราต้องเปิดกล้องคนเดียวอันนี้ พิจารณาเลยว่า ไม่น่าจะใช่แล้วนะคะส่วนตัวพี่มิเองนะตอนที่อยู่ที่ประเทศกาตาร์เนี่ยก็โทรศัพท์พูดคุยวิดีโอคอลกับที่บ้านกับเพื่อนบ่อยมากเลยเพราะฉะนั้นเหตุผลนี้พี่มิปัดตกไปเลยนะคะคิดว่า ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะถ้าเขาบอกว่าให้เราเปิดกล้องแต่ว่าตัวเขาไม่เปิดกล้องอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะการบล็อกวิดีโอคอลของที่ประเทศอาหรับเนี่ยก็คือใช่นะเวลาที่พี่มิจะต้องโทรพูดคุยกับที่บ้านนะคะผ่าน ไลน์ ผ่านแอปต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการปลดล็อกนะก็คือต้องมีแอป วี พี เอ็น ช่วยนะคะแต่ถามว่าเป็นอุปสรรคมากมายอะไรไหมไม่ใช่ค่ะสามารถคุยวิดีโอคอลได้ตามปกติค่ะข้อที่สามในเรื่องของการส่งเงินนะคะหลายๆคนบอกว่าพี่มิเรื่องนี้สำคัญมากนะการส่งเงินปัจจุบันนี้ไม่ว่าอยู่ที่ไหนสามารถส่งเงินกลับประเทศไทยได้ตามปกตินะ Western Union ก็มีนะคะถ้าหากว่าไม่ได้ใช้บริการ Western Union เนี่ยอันนี้พี่มิพูดถึงที่ในกาตาร์นะจากประสบการณ์พี่มิโดยตรงนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้ส่งผ่านทาง Western Union ก็จะมีระบบที่โอนผ่านทางธนาคารนะคะอาจจะใช้เวลาสี่วันจนถึงเจ็ดวันนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ตามปกตินะคะการส่งเงินค่ะแต่ก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของจำนวนเงินที่ส่งมานะคะอันนี้พี่มิเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าปัจจุบันนี้เขามีการอัปเดตตัวเลขมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ก็จะมีการจำกัดวงเงินอยู่ค่ะแต่ถ้าถามว่าโอนมาได้ไหมโอนได้ค่ะข้อที่สี่นะคะผู้ชายอาหรับจะมีความดูเหมือนจริงจังดูเวอร์วังนะคะไม่ได้บอกว่าผู้ชายอาหรับทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้คุยกับเราไม่กี่วันก็จะบอกว่าอยากจะแต่งงานกับเราอยากจะใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่กับเราอะไรแบบนี้ผู้หญิงเนี่ยฟังแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกดีจังเลยเขามีความจริงจังกับเราอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผู้ชายอาหรับจะมีความหึงหวงสูงมากนะคะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันถูกรักมากๆเลยอันนี้ถือเป็นเรื่องปกติของผู้ชายอาหรับที่เขาจะแสดงออกค่ะอันนี้พี่มิไม่ได้มีเจตนาที่จะล้อเล่นกับความรู้สึกของใครนะคะแต่ลองมองในด้านของความเป็นจริงเนี่ยหากว่าเราพูดคุยกับใครไม่กี่วันหรือว่าไม่กี่ครั้งแล้วเขาบอกว่าจะแต่งงานกับเราจะใช้ชีวิตทั้งหมดที่เหลืออยู่เนี่ยกับเรา ลองชั่งใจพิจารณาดูก่อนนะคะว่ามันมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนข้อที่ห้าผู้ชายอาหรับจะค่อนข้างมีความเป็นผู้นำมีความเผด็จการเล็กๆนะคะไม่ได้บอกว่าผู้ชายอาหรับทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้เขาอาจจะบอกเราสั่งเราว่าห้ามทำแบบนี้นะห้ามทำแบบนั้นนะอันนี้ก็ต้องอ้างอิงถึงวัฒนธรรมแล้วก็การเติบโตของเขานะคะด้วยตามหลักศาสนาเนี่ยคือผู้หญิงก็ต้องมีความแบบระมัดระวังในการแสดงออกนิดนึงเนาะเท่าที่เห็นมาก็จะมีความเคร่งครัดในเรื่องของการแต่งกายฉันไม่อยากให้ยูแต่งตัวโป๊นะใส่เสื้อสายเดี่ยวใส่กางเกงขาสั้นฉันไม่อยากเห็นยูโพสต์ภาพเซ็กซี่เซ็กซี่ลงหน้า Facebook นะอย่างที่พี่มิบอกไปเมื่อข้อสักครู่นี้นะคะว่าเขาจะ ออกตัวแรงนะคะมีความหึงหวงค่อนข้างสูงนะแล้วก็อันนี้ก็เลยจะกลายเป็นจุดที่แบบเขาอาจจะ มีการสั่งบอกเราได้นะว่าฉันไม่ชอบให้ยูทำแบบนั้นไม่ชอบให้ยูทำแบบนี้คือถ้าอยู่ในจุดที่แบบคบกันเป็นแฟนจริงจังพี่มิก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องปรับเข้าหากันน่ะนะคะคือทำความเข้าใจเรียนรู้กันไปเนาะในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยก็คือแน่นอนล่ะต่างศาสนากันเราก็ต้องเคารพในศาสนาของเขาด้วยค่ะแต่ข้อนี้บอกเอาไว้เพราะว่าเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยไม่เคยเจอผู้ชายสไตล์ที่แบบ สั่งห้ามทำนู่นสั่งห้ามทำนี่นะคะก็จะได้เข้าใจนะว่าจริงๆแล้วสไตล์ของผู้ชายอาหรับเนี่ยเขาจะค่อนข้างมีความเป็นผู้นำแล้วก็จะเคร่งครัดนะคะกับการแสดงออกของเราบ้างนะถ้าเกิดว่าดูไม่เหมาะสมค่ะพี่มิเองก็มีเพื่อนนะคะที่เธอเคยเดทกับหนุ่มอาหรับนะก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอเป็นคนที่แต่งกายแบบแต่งตัวเก่งนะแต่หลังจากที่เดทกับผู้ชายอาหรับคนนี้นะคะการแต่งตัวเปลี่ยนไปเลยนะมีความมิดชิดมากขึ้นนะคะอันนี้เธอก็บอกมาว่าเออผู้ชายไม่ชอบนะคะให้แต่งตัวมากจนเกินไปก็ตามสไตล์นี้แหละค่ะข้อที่หกนะคะข้อนี้อาจจะถูกใจใครหลายๆคนนะหากว่าเดทกับหนุ่มอาหรับเนี่ยนะคะเขาจะไม่ให้เราควักเงินออกจ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะจะไปเดทกันไปกินข้าวไปปิกนิกไปทำอะไรก็ตามเนี่ยนะคะเขาจะเป็นคนจ่ายเป็นคนที่ต้องควักเร็วนะคะเป็นพ่อบุญทุ่มเพราะว่าผู้ชายอาหรับเนี่ยอย่างที่บอกนะคะเขาจะมีภาวะความเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเขาจะต้องดูแลคนของเขาเขาก็จะควักจ่ายเร็วมากจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดอะไรนะคะถ้าเราจะออกตัวว่าเฮ้ยยูฉันช่วยออกครึ่งนึงไหมแต่ว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเขาอะค่ะมันเป็นสิ่งที่เขาปฏิบัตินะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเขาจะไม่ยอมให้เราทำเพราะว่ามันอาจจะทำให้เขาเสียหน้าได้เลยค่ะพอพูดมาถึงจุดนี้นะคะก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์บนเครื่องบินนะตอนนั้นที่พี่มิทำงานที่สายการบินกาตาร์เนี่ยนะคะเขาก็มีการขายดิวตี้ฟรีบนเครื่องนะเราอะก็ขายของไปได้ตามปกติทั่วไปนี่แหละแต่ว่าพี่มิมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะคะซึ่งคนนี้เขาเป็นผู้ชายแล้วแบบหน้าตาแบบไม่ค่อยรับแขก อันนี้พูดจริงๆนะแต่เขาเป็น best seller เขาขาย duty free ใน volume ที่เยอะมากที่สุดจนขึ้นติดอันดับของบริษัทนะคะเป็น best seller พี่มิก็เลยถามเขาว่าเฮ้ย you มีเทคนิคในการขายอะไรบ้างอะช่วยแนะนำหน่อยเขาก็บอกเล่าจากประสบการณ์ของเขานะคะว่าเขาจะเน้นขายกับคนอาหรับโดยเฉพาะผู้ชายอาหรับที่เดินทางมากับผู้หญิงเออพี่มิก็ ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเลยนะคะเวลาที่มีแบบผู้ชายอาหรับเดินทางกับกับผู้หญิงนะคะไปด้วยกันแบบนี้ค่ะเขาก็จะนำเสนอของเลยนะอย่างเช่นอันนี้นะคะเหมือนเป็นน้ำหอมขวดหนึ่งอย่างนี้นะเขาจะบอกเลยเนี่ยอันนี้ราคาถูกมากเลยเป็นที่นิยมมากเลยใครซื้อไปก็จะถูกใจเวลาที่เขาใช้คำพูดว่าอันนี้ราคาถูกมากเลยไม่แพงเลยคุ้มค่าซื้อให้ผู้หญิงทุกคนจะต้องติดใจเขาบอกว่าพูดแบบนี้แล้วก็พูดให้ผู้หญิงที่นั่งใกล้ๆเนี่ยได้ยินด้วยมันจะทำให้ผู้ชายอาหรับคนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ ต้องซื้อถ้าไม่ซื้อเนี่ยเดี๋ยวเสียหน้า ตอนนั้นพี่มิก็ถามว่าเฮ้ย you เทคนิคนี้มัน มันใช้ได้ขนาดนี้เลยเหรอเขาก็บอกว่าใช่ด้วยวัฒนธรรมด้วยแบบผู้ชายอาหรับเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะไม่อยากเสียหน้า นางก็เลยจะพยายามขายกับผู้ชายอาหรับที่เดินทางมากับผู้หญิง คือถ้าเป็นผู้ชายอาหรับที่เดินทางมาคนเดียวแบบนี้เขาก็บอกอถ้าไม่ชอบก็ก็ไม่ชอบก็คืนไปก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้ามีผู้หญิงอีกคนเดินทางมาด้วยเนี่ยเขาจะมีความ เสียหน้าไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าผู้ชายอาหรับทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้ และจากประสบการณ์ตรงของพี่มินะคะ เคยเจอผู้โดยสารชาวอาหรับนะคะ เป็นสามีภรรยานะ เป็นคนกาตาร์นะคะ ซึ่งเราก็บริการเขาแบบดี เขาก็ประทับใจแหละเนาะ สามีนะคะ ก็หยิบแบงค์ร้อยดอลมาให้ ก็บอกว่า อ่ะ เนี่ย ให้ you นะ คือ you ทำงานดูแลพวกเราดีมากอะไรแบบเนี้ย พี่มิก็เลยแบบ เอ้ย ตามมารยาทเนาะ ตามการทำงานของเรา แล้วบอกไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ เราไม่รับอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหมว่าภรรยาเขาออกตัวขึ้นมาเลย บอกว่ารับไปเถอะ you เขาให้แล้วก็ต้องรับนะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากได้รับไปแล้วก็เอาไปทิ้งก็ได้ แต่ห้ามคืนเขาเด็ดขาด เพราะฉันรู้ว่าสามีฉันไม่เอาคืนแน่นอน คือตอนนั้นก็คิดนะคะว่าเฮ้ย <laughs> มีแบบนี้ด้วยเหรอ และสำหรับข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อนี้จะค่อนข้างมีความเซนซิทีฟนิดนึงนะคะ พี่มิไม่ได้มีเจตนาในทางลบนะ พี่มิเองนะคะ เคยทราบมาจากเพื่อนที่เป็นเกย์ แล้วก็จากคนไทยแล้วก็เพื่อนร่วมงานต่างชาติที่เป็นเกย์ เขาก็พูดคุยเล่าให้ฟังนะคะว่าผู้ชายอาหรับเนี่ยก็ เป็นไบเซ็กชวลก็เยอะนะคะ ไม่ได้บอกว่าผู้ชายอาหรับทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้ อันนี้ถือเป็นความชอบส่วนตัวแล้วกันนะคะ เราไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่อย่างใดนะคะ เพียงแต่ว่าเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติที่เป็นเกย์ชาวต่างชาติเขาก็พูดเลยว่าเขาเดทอยู่กับผู้ชายอาหรับที่ผู้ชายอาหรับคนนี้ค่ะ เขามีครอบครัวแล้ว มีลูกมีเมียแล้ว แต่ว่ามีความต้องการที่แบบจะเดท ผู้ชายด้วยกัน คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าผู้ชายอาหรับเขาไม่ได้ปล่อยปละละเลยครอบครัวของเขานะคะ คือเขายังดูแลครอบครัวของเขาดีนั่นแหละ เพียงแต่ว่าในบางช่วงเวลาเนี่ยเขาก็จะมีแบบมาคบกับน้องผู้ชายอีกคนนึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มิก็มองว่าเอออาจจะเป็นความเคร่งครัดทางด้านวัฒนธรรมของผู้ชายอาหรับนะคะ เวลาที่เขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะอยู่ในสังคมเพื่อนผู้ชายด้วยกันเนาะ คือจะไม่ได้มีโอกาสมาเดทกับผู้หญิง คือมีแฟนเป็นผู้หญิงเหมือนที่เราเราทำกันนะคะ แบบไม่ได้เปิดกว้างเหมือนประเทศบ้านเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีความใกล้ชิดกับผู้ชายนะ อันนี้เพื่อนลูกเรือที่เป็นเกย์เป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็บอกเล่ามาเลยนะคะว่าเออเดทผู้ชายอาหรับยังไงก็ดูให้ดีๆด้วยนะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะก็อาจจะมีรสนิยมที่แบบเป็นไบเซ็กชวลค่ะ ไม่ได้บอกว่าผู้ชายอาหรับทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้ ก็บอกเล่าครบไปแล้วนะคะ ทั้งเจ็ดข้ออันนี้ต้องบอกอีกนิดนึงนะคะว่า ไม่ได้บอกว่าผู้ชายอาหรับทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเก็บเกี่ยวจากประสบการณ์ที่พี่มิเคยอยู่ที่กาตาร์มา สิบสี่ ปี แล้วก็คำบอกเล่าจากของเพื่อนของเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็เก็บนะคะรวบรวมข้อมูลเอามาบอกเล่ากันนะ ยังย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าไม่ใช่ผู้ชายอาหรับทุกคนจะเป็นแบบนี้ค่ะ สุดท้ายก็อยากจะบอกว่าให้ใช้ความรู้สึกของเราเองเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวตัดสินนะคะ พี่มิเองก็มีเพื่อนมีคนรู้จักหลายคนที่ตกลงปลงใจใช้ชีวิตกับหนุ่มอาหรับยังมีความสุขนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเรากำลังเดทกับใครสักคนหนึ่งแล้วเฮ้ยมันมีอะไรไม่ค่อยชอบมาพากลก็แนะนำว่าให้เชื่อเซนส์ตัวเองจะดีที่สุดค่ะ คลิปนี้พี่มิก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะคะ ที่กำลังเดทกับหนุ่มอาหรับนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในความรักนะ หากว่าใครอยากจะให้พี่มิทำคอนเทนต์แนวไหนอีกก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ